คุณน้องคะ ลูกค้ามาปรึกษาพี่ป้อว่าอยากจะผลิตสินค้าเป็นแบรนด์ตัวเองนะคะ เป็นเครื่องสำอางออกมา แต่ไม่รู้ว่าจะขายทางไหน พี่ป้อก็เลยแนะนำว่าให้ไปขายทางช่องทางออนไลน์ก่อน เพราะว่าตอนนี้การตลาดออนไลน์เป็นอะไรที่สะดวกง่ายแล้วก็รวดเร็ว รวมถึงการใช้งบการตลาดที่น้อยกว่านะคะ แล้วก็เป็นการตลาดที่สมัยใหม่ที่เราสามารถเจอเจอหรือว่าค้นพบลูกค้ากลุ่มเป้าหมาย และเราต้องการให้ลูกค้าที่อยู่ทางช่องทางออนไลน์ต่างๆเนี่ยค้นพบสินค้าของเรา เราก็เลยไปเจาะกลุ่มลูกค้าตรงนั้นนะคะ และอันหนึ่งที่ควรที่จะทำนะคะก็คือไลฟ์ค่ะ ซึ่งการไลฟ์เนี่ยจะช่วยทำให้กลุ่มลูกค้าเป้าหมายเราเนี่ยเข้าใจในสินค้าของเราได้ละเอียดแล้วก็ได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะ ทำความเข้าใจของสินค้าได้ เพราะว่าเราสามารถจะเปิดชิม เปิดชง เปิดทา หรือว่าทำให้เขาเห็นว่าทาแล้วเนื้อเป็นยังไง เราสามารถอธิบายให้เขาเห็นถึงภาพ โดยที่มันไม่ใช่แค่ภาพนิ่งค่ะ มันเป็นภาพที่เป็นคลิปวิดีโอค่ะ และขณะการไลฟ์นะคะ เราก็สามารถที่จะมีการสอบถามเข้ามาได้โดยตรง ถ้าเกิดว่าลูกค้ามีประเด็นข้อสงสัยอะไร เขาก็สามารถที่จะสอบถามเข้ามาได้เลย และถ้าเกิดว่าเรามีทักษะในการไลฟ์ที่ดีนะคะ ก็จะสามารถเข้าถึงใจของกลุ่มลูกค้าได้ เช่นการจัดโปรโมชั่นที่ดี หรือจะเป็นข้อความที่เราสื่อสารออกไปและทำให้เขาอยากจะซื้อสินค้านั้นโดยทันที เพราะหลายๆการไลฟ์นะคะ ทำให้ลูกค้านะเพลินกับการดูจนเกิดการตัดสินใจซื้อ ก็พี่ป้อก็เลยแนะนำลูกค้าว่าควรที่จะไปทำการตลาดออนไลน์ และเพิ่มเติมก็คือการไลฟ์นะคะ ซึ่งการไลฟ์เดี๋ยวนี้นะคะ สามารถทำได้แทบจะทุกแพลตฟอร์มออนไลน์เลยนะคะ ยังไงก็ลองไปศึกษากันดูนะคะ และถ้าเกิดว่าใครมีข้อสงสัยอะไรก็เขียนคอมเมนต์มาถามพี่ป้อกันได้ค่ะ